สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว สี่สองศูนย์ Forest Park Channel ค่ะ วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเขาคือใคร
สวัสดีครับ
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 ผมวิกเตอร์ชัชวิทย์ครับผม
โอเค
ฮะ
วันนี้น้องวิกเตอร์มาเที่ยวนะคะ แล้วก็น้องมาขอเยี่ยมชมดู
ขอดู
โรงเรือนปลูกกัญชา
ใช่ครับผม
อ่าว่า ทำยังไงทำยากไหมใช่ไหมคะ
เอาจริงๆเอาจริง ๆที่มาเพราะว่าผมและทีมงานเนี่ยวันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาคนเดียว
ค่ะ
มีทีมงานมีครอบครัวมีเพื่อนๆมาด้วย
ค่ะ อ่าค่ะ
จริง ๆ แล้วนี่เอากล้องแพนไปพ่อผมแม่ผมเพื่อนผมมีทีมงานมาจากตากก็มี
<laughs> อ่า อ่า
นี่นี่ฮะ มาจากตาก
อ่าไม่ใช่แค่ผมอืม
ไม่ใช่แค่ผมมากันทั่วประเทศไทย
ค่ะ
มาดูเพราะว่าทุกคนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่ส้ม
ว้าว ว้าว
มาดูเพราะว่าเป็น เอฟ ซี พี่ส้มอยากเห็นตัวเป็นๆเออสวย
อ่า สวย
สวยไปกลับบ้าน
เอาไปอย่าพึ่ง
เอาอย่าพึ่งนะฮะ
ใช่ไหมอ่าฮะ
มาดูมาดูโรงเรือนครับผมมาศึกษาเป็นความรู้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกัญชามาแรงมาก
อื
ผมเลื่อน
ม
Facebook ใช่ไหมวันๆเนี่ยเราก็เห็นแต่คนรีวิวอะไปกินอาหารไปกินใบกัญชาทอดอะ
อืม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  ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบเออมันมาช่วงนี้มันมากับอีกอันนึงคือกัญชง แต่อันนั้นไว้ก่อน
อืม เอานั้นไว้ก่อนเราเอากัญชาก่อนเนาะ
นะฮะ อันนั้นไว้ก่อน เพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี พี่ส้มอ่า
แล้วเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ส้มเหมือนกันขอบคุณพี่ส้มเหมือนกัน
แล้วเป็น <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ได้ไขข้อข้องใจได้เยอะไหม
ได้ความรู้แล้วก็จริงๆแล้ว เราเอาเราประทับใจมากกว่ามาที่จริงมาอุทัยธานีนะฮะก็อย่างที่ผมบอกว่าเราดูคลิปพี่ส้มอยู่แล้วไงเราก็รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีวิสาหกิจชุมชน
อื ม ค่ะ ค่ะ ใช
เหนียว่แน่น
เหนียวแน่นมาก
เหนียวแน่นเหมือนกับกัญชาเลยนะฮะแล้วก็รักกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> อ่า
เขาเรียกว่ามีความรู้แล้วก็เป็นเบ่อร์ต้นๆด้วยใช่ไหมพี่ของของวิสาหกิจชุมชนกัญชาในประเทศไทย
ใช ใช่ใช่ ใช่ค่ะอุทัยธานีของเรานะคะ จะเป็นจังหวัดนำร่องเลยก็ว่าได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ที่เนี่ยที่อุทัยตอนนี้ค่ะ
ครับ
จะได้อยู่ทั้งหมดสิบ สิบห้าวิสาหกิจชุมชนเนาะ แล้วก็ที่ที่อำเภอบ้านไร่นะคะ
ครับ
จะมีทั้งหมดสี่
ครับ
สี่วิสาหกิจชุมชน วันนี้พี่ส้มพามาดูสามวิสาหกิจเนาะก็มีของส้มนะคะ
ครับผม
สี่สองศูนย์ Forest Park แล้วมีก็มีของคุณปู่กับคุณย่าแล้วก็ที่สุดท้ายวันนี้ก็คือพามาชมของพี่ผู้ใหญ่ณรงค์
ครับ อืม
ซึ่งวิกเตอร์ก็โอเคเนาะ
โอเค
ได้ความรู้ แล้ววิกเตอร์มีความ คิดเห็นยังไงบ้างคะ กับเกี่ยวกับเรื่องการปลูกกัญชาอย่างถูกกฎหมาย
ก็มันดีตรงที่มันถูกกฎหมายนี่แหละครับพี่ส้มเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เขาใช้กัญชาแบบผิดกฎหมายแบบใต้ดินหมายถึงก่อนหน้านี้นะฮะเยอะมาก
ใช่ไหมอืม อืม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  อืม อืม
เยอะมากฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วยทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ที่เขาออกมารณรงค์ให้มันถูกกฎหมายก็เพราะว่าเพื่อผลประโยชน์ของ
อืม
ของคนเหล่านั้นแหละนะฮะจะได้ไม่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆอะไรกันอีกเราก็ปลูกรักษาให้มันก็ก็รักษาฮะเป็นทางการแพทย์ไปเลยจริงๆจัง
อ่า อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมที่แอบมาดูมาศึกษาเนี่ยจะทำด้วยใช่ไหม
ครับผม ก็
อืม
ความเมตตาของเอ่อพี่น้องวงการนี่นะฮะฝากตัวเรียกว่ามาฝากตัวดีกว่า
<laughs> ฝากตัวเออ
ครับผมมาศึกษาผมมาศึกษา
เพราะน้องก็ตั้งใจที่อยากจะทำใช
ใช่ใช่ใช่ครั่บก็ก็ชอบเพราะว่าเราเราก็ศึกษาเอาจริงๆอ่ะประเทศต่างประเทศเขาก็มีอย่างนี้มานานแล้วฮะเราเรา
อืมอืม ใช่
เราดูหนังเราฟังเพลงเราจะเห็นวัฒนธรรมของคนต่างชาติอ่ะเขาจะมีสอดแทรกกัญชาเยอะมากเลยหรือโปรดง
อ่าฮะ ค่ะ
product อะไรของต่างประเทศใช่ไห่มก็จะมีกัญชาเยอะมากเลย
อืมใช ใช่ ใช่เพราะว่าถือเป็นเรื่องใหม่เนาะแล้วมันก็มันก็ตอนนี้เราสามารถปลูกได้อย่างแบบ
ใช่
ง่ายๆแล้วอะแล้วก็ปลูกอย่างถูกกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันถูกกฎหมายดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งมันไม่ยากวันนี้ คุณตื้อ confirm ว่ามันไม่ยาก
confirm ไม่ยากครับแล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะว่ามันการ
ไม่ยาก ใช่
brainwash เป็นการแบบว่าทำความเข้าใจใหม่ว่าจริงๆแล้วกัญชาไม่ใช่แบบเป็นยาเสพติดอย่างที่ทุกคนคิด
อืม ใช่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันมีความรู้มากยิ่งขึ้นเอาเขามาใช้ประโยชน์ในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เทคโนโลยีสมัยนี้ก็ไปไกลแล้วมันก็มันก็ดีแต่ก็เนี่ยแหละใครอยากรู้ว่าจะจดทะเบียนอะไรยังไงไปดู
เนาะ
อี พี เก่าๆของนี่นะฮะ Channel สี่สองศูนย์ Forest Park
สี่สองศูนย์ Forest Park Channel <laughs> น่ารักน่ารัก
นะฮะผม เอฟ ซี บอกเลยว่า ถ้าถ้าใครตอนนี้เข้าไปดูกด Subscribe นะฮะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวเขาจะส่งเสื้อยืดให้นะ
เออ โอ้ยตายแล้ว
เอออยากได้เสื้อนี่ก็ไปกดลงกดไลค์อะไรด้วยกดติดตามกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเรียกพี่ว่าอะไรนะคะ
Angel of Weed
<laughs>
<laughs> นางฟ้ากัญชาใช่ไหมใช่ไหมพี่
ขอเป็นนางฟ้าสายเขียวก็พอค่ะนางฟ้าคาชาก็ได้โอเคโอเค
นางฟ้าสายเขียวโอเคโอเคโอเคนางฟ้าสายเขียวนางฟ้าสายเขียวนี่พี่ส้มครับ
เนาะ เออ ค่ะ โอเควันนี้ได้รับประโยชน์เนาะ
บรรยากาศดีด้วยเหมือนมาเหมือนมาเที่ยวเลย
โอเค มาอีกไหม
มาอีกนะมาอีกไว้
มาดูกัญชา
มาดูใช่ฮะมาดูนะฮะมาดูมาดูงานนะฮะก็ต้องฝากพี่ส้มฝากพี่น้องวงการกัญชาทุกคนด้วยนะครับผมน้องใหม่
มาดูเนาะ น้องใหม่
ฝากตัวด้วยว่าถ้าปลูกในอนาคตก็ ขออนุญาตเกาะติดไปด้วยนะครับ
<laughs>
ครับขออนุญาตขอบคุณพี่ส้มด้วยขอบขอบคุณทีมงานของพี่เปียกขอบคุณพี่น้องอุทัยธานีทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ณรงค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเค โอเค ได้ โอเคสุดท้ายค่ะเพื่อนๆคะก็วันนี้ค่ะมาน้องติดต่อเข้ามาแล้วน้องบอกว่าอยากจะมาขอชมโรงเรือนหน่อยอยากจะมาขอปรึกษา นิดนึงว่ามันปลูกยากไหมมันต้องทำยังไงอะไรยังไงส้มก็ตอบตอบน้องไปในมุมที่พี่ส้มรู้เนาะ
พี่ส้มนี่เป็นคนที่ผมชื่นชมเลยว่าไม่กัก
ไม่กักค่ะไม่กัก
ไม่มีกักความรู้เลย
พี่ไม่กักค่ะเพราะว่าพี่ถือว่า
ใช่
ถ้าเราทำให้มันถูกกฎหมายได้อะ
อืม
เราทำให้มันถูกแล้วไม่มันไม่ความเป็นจำเป็นที่ต้องกักเพราะว่าอย่างอย่างกับเกษตรกรท่านอื่นๆที่เขาทำไม่เป็นหรือว่าเขาเพาะไม่ได้เงี้ยพี่มีความรู้ตรงเนี้ยพี่ก็จะพยายามให้นะพี่ไม่กักเลยพี่จะช่วย
เหมือนเหมือนผมใครอยากรู้ข้อมูล inbox มาถามพี่ส้มได้เลย
อืม ใช่ inbox มาถามได้ค่ะแล้วก็เรื่องไหนที่ส้มตอบได้ส้มจะตอบให้
ช่องทางอะไรฮะช่องทางพิมพ์มาถาม
สี่สองศูนย์ Forest Park เลย
นี่
ถามมาใต้นั่นเลยค่ะแล้วเดี๋ยวส้มตอบ
ครับใครอยากได้ความรู้อะไรถามพี่ส้มได้วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของผมมากเลยนะครับพี่ส้มนะฮะมารายการของผมขอบคุณมากครับเฮ้ยไม่ใช่สลับกัน
โอเคครับขอบคุณมากค่ะเฮ้ยไม่ใช่
บทพี่
โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ วันนี้คงจบคลิปแค่นี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษไว้ดูกันสนุกๆนะคะ
ครับ
ถ้าอยากจะมาชมโรงเรือนกัญชาจะให้ส้มพาทัวร์ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวส้มจะพามาดูนะคะ
ครับ
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ว่า ส้มอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ